สวัสดีค่ะ ทุกท่านพบกันอีกครั้งกับช่วงเล่าข่าวชาวอาเซียนค่ะ วันนี้เราไปฟังข่าวเด่นประจำวันกันนะคะ ยอดโควิดไทยขึ้นอันดับสามของเอเชีย ยอดโควิดไทยพุ่งแซงหน้าอเมริกาอิตาลีขึ้นอันดับสามเอเชียรองแค่อินโดนีเซียและอินเดีย วันนี้ สิบเก้า กรกฎาคม สคบเปิดเผยข้อมูลสถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า ในไทย และทวีปเอเชีย พบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง สิบหก ประเทศ ทั้งนี้จากการนำยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่มาเรียงจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่ง อินโดนีเซีย สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย อันดับสอง อินเดีย สามหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า ราย อันดับสาม ไทย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ราย อันดับสี่ บังกลาเทศ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย อันดับห้า มาเลเซีย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบ ราย อันดับหก เวียดนาม ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก ราย อันดับเจ็ด ฟิลิปปินส์ ห้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ราย อันดับแปด เมียนมา ห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า ราย อันดับเก้า ญี่ปุ่น สามพันแปดร้อยแปดสิบหก ราย อันดับสิบ ปากีสถาน สองพันหกร้อยเจ็ด ราย อันดับสิบเอ็ด เกาหลีใต้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย อันดับสิบสอง กัมพูชา แปดร้อยสี่สิบห้า ราย อันดับสิบสาม ลาว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย อันดับสิบสี่ สิงคโปร์ เก้าสิบสอง ราย อันดับสิบห้า จีน สามสิบสาม ราย และบรูไน ศูนย์ รายค่ะ ทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ใน สิบ ประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมสูงสุดทั่วโลก จะพบว่าสหรัฐอเมริกาติดเชื้อรายใหม่ เก้าพันห้าร้อยสิบสาม ราย อินเดีย สามหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า ราย บราซิล สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย รัสเซีย สองหมื่นห้าพันสิบแปด ราย ฝรั่งเศส หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ราย ตุรกี เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ ราย อังกฤษ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย อาร์เจนตินา หกพันเก้าร้อยสามสิบห้า ราย โคลอมเบีย หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหก ราย และอิตาลี สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ราย ซึ่งเป็นจำนวนมากกว่าสหรัฐ ตุรกี อาร์เจนตินา และอิตาลีค่ะ จบข่าวเด่นประจำวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ